สวัสดีครับ T-Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมที่ลีโอสเตเดียมทีมแชมป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี วันนี้มีคุณพฤทธิชัยคุณประสูติและผมเจษฎาศรีวิเศษรับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
และนี่ก็คือตารางคะแนนในขณะนี้นะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับทีมจ่าฝูง ยี่สิบหก นัดมี เจ็ดสิบ แต้มนะครับส่วนทีมเยือนนะครับนครราชสีมาอยู่อันดับที่เก้านะครับ ยี่สิบหก นัดมี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ นี่ไปดูรายชื่อของทางทีมเจ้าบ้าน บีจี ปทุมกันก่อนนะครับระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับนี่ก็เป็นรายชื่อของนครราชสีมาทีมเยือนนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ
ครับช่วงนี้เขาดาวไปพร้อมกันครับฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกคู่ดึกสุดของวันอาทิตย์ครับ แล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับเป็นทีมเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดสีส้มจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับในขณะที่ทีมแชมป์ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นอยู่ในชุดสีน้ำเงินครับเดียโก้พักบอลจะให้กับสารัตแล้วกีดี้คานยุกเข้าซ้ายยิงลูกนี้ครับโอ้โหลูกนี้วางเท้ายิงด้วยซ้ายเลยครับแต่ว่าบอลปลิ้นข้ามคานไป
ดูกดด้วยซ้ายจังหวะนี้แต่ว่าบอลนี่มันโดนใต้ลูกเลยครับเลยปลิ้นออกไปไม่ได้ลุ้นครับลูกยิงของกิติคันยุคนะครับ
เอาละครับแล้วจิ้มต่อมาคานยุกหลุดมาด้วยครับเจสซี่เคอร์รัน เคอร์รันมองในกรอบเขตโทษมีสองคนเคอร์รันยิงไงลูกนี้โอ้ยังเซฟไว้ได้ครับชัดชัยบุตรพรหมครับเจ้าตัวเลือกที่จะจบสกอร์ด้วยตัวเองครับ แล้วจะออกบอลเร็วเสียบอลตูนเยสเอาครับ ซีโรด สิโรดย้อนกลับมาแล้วสุรชาติกดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหลูกนี้เน้นๆเลยครับแต่ว่ายังกดบอลไม่อยู่นะครับแล้วบอลมาทางขวาได้เอามาดูออตตาร่ามีมูริโลแต่ว่าเลือกตัวไกลครับเจสซี่เคอร์รันหลุดเข้ามาลูกนี้เคอร์รันแล้วย้อนกลับมายิงด้วยซ้ายมันแป๊กไปหน่อยกิดี้คันยุกแล้วพักออกอีกที่สันติภาพมาช่วยได้ครับโอ้โหพลาดโอกาสไปเลยครับนครราชสีมา
ดูอีกทีจังหวะเปิดมาสวยงามเลยครับทางด้านซ้ายของทางออตตาร่านะครับเจสซี่เคอร์แรนจ่ายมาแบบเน้นๆถวายพานไปให้กับกิติคันยุคแต่ว่าจังหวะสุดท้ายดูครับยิงเน้นๆแล้วโอ้โหเคลียร์ออกมาจากเส้นเลยครับจังหวะนี้ นี่ยิงด้วยซ้ายนะครับแล้วโอ้โหนี่ครับเคลียร์ออกมาจากเส้นนะครับ
คือเหมือนโดนไม่เต็มละครับ ลูกยิงด้วยซ้ายของกิดี้คันยุก
โอ้โหตัวที่ไปเคลียร์นี่ชาตรีฉิมทะเลนะครับ
แล้วเอามาดูออตตาร่าเข้าซ้ายไหลมากีดี้คันยุกยิงด้วยซ้ายลูกนี้แล้วบอลข้ามคานครับโอ้โหขึ้นเล็งไปสามเหลี่ยมตรงนั้นครับเจ้าตัวผิดหวังเตะย่าไปทีหนึ่งกีดี้คันยุกปั่นด้วยซ้ายคาโดโซยังมงออกมาได้ครับ แถวสองจะเป็นของนครราชสีมาประลองเปิดเข้าไปตรงกลางตรงนี้แล้วตวัดยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับพยายามสร้างโอกาสแล้ว
ดูอีกทีครับลูกเตะมุมครับแล้วก็ประลองสาวันดีครับจังหวะลากมาแล้วก็จ่ายไปให้กับเดนิสมูริโลครับดูจับบอลก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็พลิกยิงเร็วเลยครับ
แล้วดูจังหวะอามาดูออตตาร่าพลิกหนีมาเอาครับโดนเตะไม่ล้มออตตาร่าทางซ้ายมาครับเจสซี่เคอร์รันเจสซี่เคอร์รันดวลกับชัดชัยแล้วยิงลูกนี้ยังปัดไว้ได้แล้วบอลออกหลังไปเลยครับโอ้โหครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับนครราชสีมา
ดูจังหวะนี้ต้องชมทางอามาดูออตตาร่าเลยครับแทงทะลุช่องมาสวยมากครับแล้วก็ยิงด้วยขวาครับโอ้โหชัดชัยบุตรพรหมสุดยอดครับจังหวะนี้
สารัตโพสีจะเบิ้ลไว้กับสันติภาพครับเฉลิมพงศ์ก็เอาชัวร์นะครับเอาทิ้งออกข้างไปก่อน แล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์ครับเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเกมสนุกนะครับแต่ว่ายังไม่มีประตูครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดยังเสมอกับนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี อยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเอาครับเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มขึ้นครับ บีจี ปทุมที่เป็นแชมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่จบนัดที่ยี่สิบสี่ กำลังลุ้นกับการเป็นแชมป์ไร้พ่ายฤดูกาลนี้ครับสุมัญญาปุริสาย กลับมาที่ดิโอโก้ ดิโอโก้ปั่นใส่ก้อยลูกนี้โอ้โหแล้วเข้าชาร์จไม่โดนครับโอ้โหลูกนี้ไอเดียทุกอย่างดีแล้วครับแต่ว่าเข้าไม่ถึงครับจังหวะของสุรชาติสารีพิมพ์
โอ้โหจังหวะดีดเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่ไอเดียนี่สุดๆเลยครับดิโอโก้หลุยส์ซานโตครับดูว่าจังหวะของสุมัญญาจ่ายมาให้กับดิโอโก้ครับแล้วก็ดีดไซก้อยเหนือๆเลยครับจังหวะนี้จะให้กับทางสุรชาติยิงครับสุดท้ายนี่แหย่เท้าไม่ถึงเลยครับนิดเดียวเท่านั้นเลยครับ
แล้วให้มาช่องนี้ไม่ล้ำหน้าครับเจสซี่เคอร์รัน เคอร์รันเปิดเข้ามาใช้กับมูริลโลแล้วหันมาบอลตกแล้วจิ้มลูกนี้ชนคานครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ
และดูจังหวะนี้ครับจังหวะสำคัญของเกมครับมงหนุนกันขึ้นมาแล้วก็บอลจังหวะสุดท้ายตกมาและเป็นเดนิสโมริโลครับแหย่เท้ายิงแล้วไปชนคานนะครับ
สุมัญญาเล่นกับสันติภาพ สันติภาพเจอประลองไปไม่ได้ปฐมพล ปฐมพลแต่งเข้าขวาปฐมพลให้มาครับแล้วสุมัญญาปุริสายเปิดย้อนเข้ามาไม่มีใครครับโอ้โหมันย้อนหลังดิโอโก้ครับสุดท้ายจะเล่นสวนกลับเฉาวัด ทางซ้ายมาเอาครับบอลอยู่ที่สุรชาติเอาครับบอลตรงนี้ครับทางซ้ายแต่งเข้าขวาครับแล้วเปิดเข้ามาโค้งลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับเป็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับตัวสำรองที่ลงมาในเกมนี้ครับโอ้โหยิงประตูต่อเนื่องสองเกมติดต่อกันบีจีปทุมออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วก็บทจะได้ได้มาแบบง่ายๆเลยนะครับเป็นประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วยนะครับในการลงเล่นกับ บีจี ปทุมนะครับ
โอ้โอกาสก่อนนั้นเนี่ยเป็นของนครราชสีมาครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ โอ้จังหวะนี้ครับ คือเจ้าตัวลงมาเป็นตัวสำรองครับ
นี่แล้วก็เป็นประตูที่สี่ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับของทางเจ้าตัวนะครับ โอ้โหนี่บทจะได้ได้เฉยเลยครับดูอีกทีนะครับจังหวะของสุรชาติสารีพิมพ์ครับ ตักด้วยขวาครับแล้วก็โอ้โหมงสะบัดจังหวะนี้ครับเข้าไปแบบ สบายเลยครับดูครับจังหวะสะบัดแบบนิ่มๆครับแล้วเซฟไม่อยู่ครับชนะชัย
โอ้บอลนี่ไปโดนปฐมพลครับคือดูเหลี่ยมเนี้ยมันก้ำกึ่งระหว่างเฉลิมพงษ์เหมือนกันครับสุดท้ายบอลข้ามเฉลิมพงษ์เกิดแก้วครับแล้วสุดท้ายไปหล่นบนศีรษะของปฐมพลครับ โอ้โหโดนทีเด็ดเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ โอ้เกมรับของนครราชสีมาโดนจนได้ครับเอาครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ นะครับบอลทางซ้ายครับอามาดูออตตาร่า ออตตาร่าจะพลิ้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วมาได้ออตตาร่าเข้าซ้ายยิงติดบล็อกครับโอ้โหดู action ของวิเตอร์คาโดโซครับคือแกบล็อกลูกนี้แกสะใจเลยครับ
โอ้โห นี่หันไปชูกำปั้นให้กับทางแฟนๆที่อยู่หลังประตูเลยครับสะใจสุดๆนะครับดูจังหวะบล็อกลูกยิงครับของทางออตตาร่าครับลากเข้ามาแล้วก็กดด้วยซ้ายจะอัดเสาแรกครับโอ้โหนี่ดู action ของวิกเตอร์คาโดโซครับ
นะครับทีนี้เป็นเท้าซ้ายครับของชวัฒน์วีรชาติบ้างชวัฒน์เปิดเข้ามาแล้วโอ้ยบอลตกตรงนี้แล้วบอลไปชนคานยังเคลียร์มาได้ครับ
จังหวะสุดท้ายไปโดนคนนี้เลยครับอดิศักดิ์หานเทศนี่ออกดูครับลูกเตะมุมโค้งมาโอ้โหแล้วเด้งไปชนคานครับ โอ้โหเปิดมาได้กดดันแล้ว <laughs> จังหวะสุดท้ายไปชนคานเท่านั้นเลยครับลูกเปิดนี่ครับจังหวะนี้ของทางชวัฒน์วีรชาติครับ
แล้วเปลี่ยนมาทางขวา กิดี้คันยุก แล้วดูเกมรับของ บีจี ปทุมเอามาดูออตตาร่าตวัดยิงด้วยซ้ายลูกนี้ยังตรงตัวของชัดชัยบุตรพรหมครับคือลูกนี้ต้องชมไอเดียการยิงเลยครับแต่ว่าชัดชัยก็ยืนตำแหน่งดีครับ
เป็นลูกยิงนอกกรอบเขตโทษอีกแล้วนะครับกีดิคันยุกจ่ายมาแล้วก็ดูจังหวะตวัดยิงด้วยซ้ายครับของออตตาร่าครับ นี่ถ้าเกิดออกซ้ายออกขวานี่ก็มีโอกาสลุ้นประตูได้เหมือนกันนะครับ
กีดี้คานยุกเปิดเข้ากรอบเขตโทษและมงได้ครับโอ้โหแล้วเป็นวิกเตอร์คาโดโซครับแล้วเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทีมแชมป์อย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ZENSE Football.